<coughs>
อ่าเป็นได้ไหมเจ เขาบอกว่าสมการกำลังสองเนี่ยมันต้องเขียนอยู่ในรูป ax กำลังสองบวก bx บวก c โดยที่ a b c เป็นค่าคงที่ แล้วก็โดยที่ ไอ a เนี่ยต้องไม่เท่ากับศูนย์ แล้วครูถามว่าแล้ว b กับ c เป็นศูนย์ได้ไหม เนี่ยตัว b กับตัว c อ่ะเป็นศูนย์ได้ไหม ได้ไหมคะ เป็นศูนย์ได้ไหม ดูก่อนดูก่อน ดูจำนวนนักเรียนก่อน เป็นศูนย์ได้ไหม ปิยนุช ปิยนุช B กับ C เป็นศูนย์ได้ไหม ถ้า A ไม่เท่ากับศูนย์แล้วอ่ะ B กับ C เป็นศูนย์ได้ไหม เป็นได้ไหมคะ ลองตอบดูลูก ผิดถูกไม่ว่ากันเร็ว ลองตอบดูเร็ว
ได้ครับ
ได้ถูกต้องค่ะ แสดงว่าเขากำหนดแค่ A ไม่เท่ากับศูนย์ตัวเดียว แต่ B กับ C ไม่ได้กำหนด เพราะฉะนั้น B กับ C ก็สามารถเป็นศูนย์ได้ เนาะ เรามายกตัวอย่างที่เป็น ตัวอย่างสมการกำลังสองกัน อ่ะ ตัวอย่างที่หนึ่ง x กำลังสองบวกห้า อ่า มี x กำลังสอง มีตัวกำลังสอง แต่ไม่มี x เฉยๆ มีตัวค่าคงที่เลยคือห้า ตัวนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะ เป็นไหม ตัวนี้เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะ เป็นไม่เป็น ถ้าลูกๆไม่ตอบโต้คุณครูนักเรียนจะไม่รู้นะ เป็นไหมลูก
อืม
เป็นไหม ลองตอบดูลูก
หัวเตะคอหัวก็
ลองตอบดูก่อนเร็ว ลองตอบดู อันนี้เรื่องใหม่นะไม่ใช่เรื่องเก่านะคะ อันนี้เราลองมาหาดูซิว่ารู้จักไหมว่าอันนี้เป็นสมการกำลังสองหรือเปล่ามาแยกให้เป็นก่อนว่าอันไหนเป็นสมการกำลังสองอันไหนไม่เป็นสมการกำลังสอง คุณครูเลยถามว่าข้อหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่ามันต้องเขียนอยู่ในรูป a x บวก bx เอ่อ ax กำลังสองบวก bx บวก c ตอนเนี้ยตัวเนี้ยมีแค่ x กำลังสองบวกห้าก็คือบวก c คือค่าคงที่มีห้าแต่ไม่มี bx เนี่ย ตัวเนี้ยเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะ เป็นไหม x กำลังสองบวกห้าเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะ
เป็น
ครับ
เป็นไม่เป็นนะ
เป็นไม่เป็นนะ
เป็นไม่เป็นเอาลองลองลองคิดดู
เป็นค่ะ
เป็นถูกต้องค่ะอันนี้เป็น
<laughs>
เป็นสมการกำลังสอง อืม
ตอบไปแล้วอะ
ตัวแปรเดียว ทำไมถึงเป็นล่ะก็เรามี x กำลังสองไง แต่ bx เราไม่มีเพราะเพราะว่าเมื่อกี้เราคุยกันแล้วว่า b เป็นศูนย์ก็ได้เพราะฉะนั้น b ศูนย์คูณ x ก็ได้ศูนย์บวก c c คือค่าคงตัวก็คือห้าอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้จึงเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวเอามาดูข้อสอง ข้อสอง สอง m กำลังสอง ลบสิบ ข้อนี้เป็นไหมลูกเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะเป็นไม่เป็น เอาเร็วลองตอบ
เป็นค่ะ
เออข้อนี้ก็เป็นนะคะ ไม่มี bx นะก็เป็นได้เพราะว่า b ตัวนี้อาจจะเป็นศูนย์ก็ได้นะคะเลยไม่มี bx นะคะต่อไปข้อสามค่ะ ข้อสามถามว่า แล้วลบ สาม x กำลังสองเท่ากับสี่ เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะ เป็นไหม
เป็นค่ะ
เป็นถูกต้องค่ะเป็นอีกแล้วนะคะ ข้อสี่ m กำลังสองลบ ห้า m บวกสองหุ้ยอันนี้ชัดๆเลยข้อนี้เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นนะคะ เพราะมันเขียนอยู่ในรูป ax กำลังสองอันนี้ก็มีกำลังสอง แล้วก็บวก bx อ่ามี b มี x นะคะ แล้วก็บวก c ก็คือตัวค่าคงที่นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกแล้วนะคะ ดูดูข้อที่ห้ากัน ห้า m บวกสอง เป็นไหมคะ ข้อนี้เป็นไหมคะ
ไม่เป็นค่ะ
ข้อนี้เป็นไหมคะ
ไม่เป็น
ถูกต้องค่ะ ไม่เป็นนะคะ เพราะไม่มี ax กำลังสอง เพราะ a เป็นศูนย์ไม่ได้ เพราะฉะนั้นข้อนี้ไม่เป็นนะคะอ่ะโอ้ย ข้อหก x y กำลังสองบวกสอง y ข้อนี้เป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
เป็นเหรอ ดูอีกที ให้คิดอีกหนึ่งทีให้คิดอีกหนึ่งที ข้อนี้เป็นไหมคะ ข้อนี้ไม่เป็นนะคะ เพราะว่ามีกำลังสองตัวแปรเดียว แต่เรามีกี่ตัว เรามีสองตัวแปร เพราะฉะนั้นไม่เป็นค่ะ เข้าใจยังลูก ตอนนี้หนูเข้าใจขึ้นหรือยัง
เข้าใจแล้วค่ะ
อ่าต่อไปข้อเจ็ด ศูนย์เท่ากับ t กำลังสองบวกสอง อันนี้เป็นหรือไม่เป็นคะ เป็นไหมณัฐพล ข้อนี้เป็นไหมลูก เป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมลูก ข้อนี้เอาเป็นไม่เป็นลูก มีกำลังสองนะ มีสองเฉยๆด้วย แต่หาย bx ไปอ่ะ เป็นไหมข้อนี้เอาเร็วช่วยกันหน่อยเร็ว เป็นไม่เป็นลูก เฮ้ยนักเรียนจ๋า นักเรียนยังอยู่กับครูไหมคะเร็วข้อสุดท้ายแล้วเร็วเดี๋ยวคุณครูจะให้ทำงานแล้วเร็ว อัญสยามาใหม่อัญสยา ลองบอกคุณครูซิว่า ข้อเจ็ดเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวหรือไม่ เป็นไม่เป็นลูก
เป็นค่ะ
ถูกต้องค่ะเป็นค่ะ จบแล้วอ่ะ คราวนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดไม่ได้ตรงกันในหนังสือแล้วนะไม่ได้ตรงกับที่คุณครูแจกใบงานไปแล้วนะ แบบฝึกหัด หน้าที่เจ็ดสิบ แบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบ เปิดยังลูกเปิดยัง อนุไทยไม่ตอบคุณครูเลย แบบฝึกหัดหน้าเจ็ดสิบเจก็หายเลยวันนี้เนี่ย สามจุดหนึ่ง นะคะแบบฝึกหัด สามจุดหนึ่ง นะคะข้อหนึ่งใหญ่ให้ทำ ทำ ข้อ หนึ่งใหญ่ ข้อหนึ่งใหญ่ให้เราแค่ เช็คเนี่ยเช็คว่าเป็นสมการ เชิงเส้นตัวแปรเดียวหรือไม่นะคะเป็นสมการกำลังสองตัวแปรเดียวไหมถ้าเป็นก็เช็คคำว่าเป็นแต่ถ้าไม่เป็นก็เช็คคำว่าไม่เป็นอ่ะเราลองมา นักเรียนเอาข้ออะไรดีนะ ข้อเจ็ดอ่ะคุณครูถามนักเรียนเปิดเปิดหนังสือหน้าเจ็ดสิบนะข้อเจ็ด ที่เขาบอกว่า ข้อเจ็ด ศูนย์ เท่ากับ x บวก สอง x ข้อนี้ เป็นหรือไม่เป็นคะลูกเป็นสมการ กำลังสองตัวแปรเดียวไหมคะข้อนี้เป็นไหมลูก
ไม่เป็นครับ
ถูกต้องค่ะข้อนี้ไม่เป็นนะคะเพราะไม่มีกำลังสองเนาะ โอ้ไม้แล้ว ไม่เป็น อ่ะต่อไป อีกสักข้อหนึ่ง แล้วข้อสี่ล่ะคะข้อสี่ ข้อสี่เป็นไหมลบเศษหนึ่งส่วน สอง ยู บวกเจ็ดลบสามส่วนสี่ ยู กำลังสองเท่ากับศูนย์ข้อนี้เป็นไหมคะ เป็นไหม ข้อนี้เป็นไหมคะ ข้อนี้เป็นไหมคะ ข้อนี้เป็นไหมลูก มีกำลังสองนะ มี u เฉยๆด้วย แล้วก็มีจำนวนเต็มด้วย แสดงว่าข้อนี้เป็นหรือไม่เป็น มีครบขนาดนี้อ่ะ เป็นไม่เป็นลูก
เป็นค่ะ
ถูกต้องค่ะ
เป็นค่ะ
ข้อนี้เป็นค่ะ จบแล้วนะคะ ทำแบบนี้เลยนะคะ ให้เช็คนะ ไม่ใช่เขียนตามคุณครูนะลูกนะ อ่า นักเรียนคนไหน มีคำถามจะถามคุณครูไหมลูก เอาอย่างนี้ดีกว่า นักเรียนบางคนอาจจะไม่ค่อยกล้าคุยกับครู ถ้านักเรียนคนไหน ไม่มีอะไรจะถามคุณครูแล้ว ให้นักให้นักเรียนยกสัญลักษณ์ รูปมือ สีเหลืองๆอ่ะ ยกเป็นเปล่า อ่า อนุไทยไม่มีละ อ่าปิยนุชไม่มี อ่าณัฐพลไม่มี ปดิวปิวีนุชก็ไม่มี อ่ะ สรุปเหลือเจคนเดียว อ่า เจ กุลัต วรรณพร มีไหมลูก มีคำถามถามมาเลยจ้า